ช่องนี้ใหญ่สุดขอให้ได้คนดีๆนะ
ทุกคนเคยไหมบางทีแค่เรากินเค้กไปหนึ่งชิ้น มันทำให้เราย้อนเวลาไปได้ในช่วงที่สุขใจสำหรับปาล์มยกให้เค้กชิ้นนั้นต้องมาจากร้าน Secret Recipe เลยครับ แล้วกินมานานจนพอรู้ตัวอีกทีนี้ก็ครบรอบ 20 ปีของร้านแล้วครับ ปีนี้เลยพิเศษมากๆ นอกจากเค้กอร่อยๆ ก็จะมีกล่องสุ่มของขวัญสุดน่ารักแบบนี้ ลายน่ารักมากที่ได้จากการ collab กับศิลปินคนไทยมิสซีพีครับ กล่องก็จะแบ่งเป็นช่องๆเยอะแยะเลยครับ แกะสุ่มออกมาก็จะได้ขนมของกินเล่น แล้วก็พวกของน่ารักน่ารักที่ออกแบบจากมิสซีพีครับ Post-it สติกเกอร์หรือว่าพวงกุญแจ เข็มกลงเข็มกลัดน่ารักน่ารักเพียบเลยครับ มีคูปองได้ขนมของที่ร้านแบบนี้ด้วยนะ แถมมีรางวัลพิเศษใหญ่ๆแบบตั๋วหนัง VIP ด้วยครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันท้ายคลิป ก่อนจะไปลุ้นว่าช่องสุดท้ายที่เป็นช่องใหญ่สุดเนี่ยปาล์มจะได้อะไร มาดูเจ้า Chocolate Indulgence ก่อนครับ เค้กโปรดปาล์มสุดๆ เค้กบ้าที่ไหน layer 7-8 ชั้นทุกคนดูดิใต้แผ่นช็อกโกแลต ganache เนี่ยจะเป็น sponge โกโก้นุ่มๆ แทรกไปกับ layer ของคัสตาร์ดครีม แล้วตรงกลางที่เป็นไฮไลท์นี่คือครีมช็อกโกแลตชั้นหนาตับเข้มข้นนุ่มๆเบาๆแบบเข้าปากละลายเลยครับเป็นเค้กที่ปาล์ม